รู้หรือไม่ ที่ดินที่ขึ้นเร็วที่สุด และขึ้นอย่างต่อเนื่องที่สุดคือที่ไหน ในประเทศไทย คำตอบคืออำเภอบางเทาจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะในปี 2566 ถึง 2567 ราคาที่ดินที่จังหวัดภูเก็ตเพิ่มสูงขึ้นถึง 30-40% แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการ Botanica The Valley อำเภอบางเทาจังหวัดภูเก็ตค่ะ โครงการนี้นะคะมีมูลค่าเริ่มต้นอยู่ที่ 71 ล้านบาท มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดกว่า 800 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และจอดรถได้ถึง 4 คัน แล้วบ้านหลังนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีบ้านพักตากอากาศแบบ Second Home Vacation Home ดีไซน์ของบ้านหลังนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บนเรือยอชต์ทั้งดีไซน์จากภายในแล้วก็ภายนอกนั่นเอง เข้ามาภายในบ้านนะคะ คุณจะเห็นกับประตูบานใหญ่ที่สามารถเปิดได้จนสุดบาน และข้างนอกก็จะเป็นวิวภูเขาที่สวยงามมากๆ สามารถชมกับบรรยากาศภูเขาได้อย่างเต็มที่ มาดูในส่วนของโซนครัว เคาน์เตอร์ island ขนาดใหญ่ที่สามารถทำอาหารได้อย่างสนุกสนาน และเพื่อนๆยังสามารถปาร์ตี้ตรงนี้ได้ เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหาร ซึ่งสามารถวางอาหารได้ทุกส่วนทุกมุมของ island ขนาดใหญ่นี้ ระหว่างที่ทำอาหารอยู่นะคะ ก็ยังสามารถ connect กับโซน living ตรงนี้ได้ ซึ่งโซน living ตรงนี้นะคะ ออกแบบมาให้ได้hang out กันตรงนี้ หรือจะนั่งคุยงานพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ค่ะ เดินมาอีกนิดก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ จะบอกว่าพื้นที่ในบ้านหลังนี้ออกแบบมาให้connect ซึ่งกันและกันทำให้คนในครอบครัวได้รู้สึกถึงความอบอุ่นในการใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศ ทางโครงการเขาก็ยังมี rooftop นะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้สามารถสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้นะตรงนี้ เพราะว่ามีเคาน์เตอร์บาร์อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงมีส่วนเว้าส่วนโค้ง นั่นก็เพราะว่าทางโครงการนะคะเขาอยากให้คนที่มาปาร์ตี้สังสรรค์ตรงนี้ได้รู้สึกถึงความแบบว่ากำลังนั่งอยู่บนเรือยอชต์สุดหรูนั่นเอง
แล้วก็จินตนาการอีกว่าเรือยอชต์นี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่เทือกเขาลูกนั้นนั่นเองนะคะ ทำให้รู้สึกถึงความพักผ่อนหย่อนใจที่แท้จริง
ในส่วนของห้องนอนนะคะ ทั้งหมดก็จะมี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องลักษณะสูงโปร่งโล่งสบาย High Ceiling เพื่อนๆจะสามารถ take view ภูเขาและพูลวิลล่าได้ด้วย
ในส่วนของห้องน้ำก็แยกอ่างล้างหน้าเป็น His and Her และมีอ่างอาบน้ำที่สามารถ Take Garden View มองวิวชิลๆตรงนี้ได้ ส่วนห้องนอนอื่นๆ เขาก็ออกแบบมาให้ราวกับว่าเหมือนเราอยู่บนเรือยอชต์แต่เป็นการออกแบบที่ยังคงความโมเดิร์นแบบ tropical style นะคะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นโมเดิร์นและธรรมชาตินั่นเอง
ที่นี่นะคะเขายังมี smart home ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านช่องทางมือถือของเพื่อนๆได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดปิดไฟผ่านมือถือ อีกทั้งนะคะ ต่อให้เพื่อนๆอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เพื่อนๆยังสามารถเปิดปิดลานจอดรถได้อีกด้วย สรุปแล้วนะคะ โครงการ Botanica The Valley แห่งนี้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดื่มด่ำธรรมชาติ และ Take Time อยู่กับครอบครัว และเป็น Second Home รวมถึง Vacation Home ได้อีก สำหรับใครนะคะที่ต้องการเยี่ยมชมบ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย